ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานตัว MySQL Workbench นะครับสำหรับสร้างตัว ER-Diagram เริ่มต้นก็เปิดเข้ามาที่หน้าจอโปรแกรม ในตัวอย่างนี้จะใช้เป็นเวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง นะครับ ตัว MySQL Workbench เนี่ยเป็นระบบบริหารจัดการฐานข้อมูลเหมือนตัว PHP MyAdmin ที่ใช้บนเว็บ แต่นี้จะใช้บน Windows ก็สามารถจัดการฐานข้อมูลได้เหมือนกัน แต่อันนี้เราจะใช้สำหรับสร้างตัว ER-Diagram โดยมันจะมีตัวอย่าง ตัวอย่างของข้อมูลมาให้ดูก่อน อันนี้จะเป็น ER ของตัวอย่างก็ลองคลิกดูข้อมูลได้ในตัว ER ก็สามารถแทรกรูปภาพแล้วก็แอดตารางที่จะทำ ER แล้วก็มีเส้นบอกความสัมพันธ์ของตารางแต่ละตัวนะครับ นี้เคยเรียนเรื่องความสัมพันธ์มาแล้วใช่ไหมก็ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะมี one to one one to many many to many นะครับ โอเค อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะลองสร้าง ER จากข้อมูลของเรา อันนี้ก็ปิดไปก่อน ก็มาที่ตัวหน้าหลัก หน้านี้มีไอคอนอยู่สามตัว ให้คลิกตัวที่เป็นลูกศร จะมีคำว่า key E E R model from script ครับ อันนี้ก็จะเลือกไฟล์ เอส คิว แอล เราอาจจะ export มาจากตัว PHP MyAdmin ก็ได้ เลือกตัว เอส คิว แอล ถ้าเกิดมีไฟล์ เอส คิว แอล ก็เลือกเลยพอได้ไฟล์เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็น encoding ก็เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับเป็นค่ามาตรฐาน แล้วตรงนี้จะติ๊กถูกเพื่อให้เวลาที่เรา import ข้อมูลเข้าไปในตัวโปรแกรม MySQL Workbench แล้วเนี่ย ให้มันวางตารางลงในตัวไดอะแกรมเลย เราไม่ต้องมาลากเอง ก็ติ๊กถูกไว้แล้วก็คลิก Execute นะแล้วก็ next มันก็ตารางมาวางในตัว ไดอะแกรมให้เลย แบบนี้ จะแบ่งเป็นสองแท็บนะครับ จะมีแท็บ MySQL Model กับตัว ER-Diagram ตัว MySQL Model ก็จะเป็นข้อมูลของตารางที่เรา import เข้ามา เราสามารถแก้ไข field แก้ไขตัว Data Type ได้จากหน้าโมเดล นี้กลับมาดูหน้าตัว ER-Diagram เวลาเราลากเส้นความสัมพันธ์ สมมติ ตาราง category ตัว category กับตัว event ตัวนี้ ในหนึ่ง category เนี่ยมันสามารถอยู่ได้ในหลาย event ก็ใช้ความสัมพันธ์แบบ one to many ตรงแถบเครื่องมือด้านซ้ายจะมีเส้นให้เราเลือกอยู่ เราก็เลือกเส้น one to many มา ก็คลิกที่เส้นหนึ่งที แล้วก็มาคลิกที่ตัวตัวตาราง โดยคลิกที่ตาราง many ก่อน คืออันนี้ แล้วก็คลิกที่เส้นที่ที่ตาราง many แล้วก็มาคลิกที่ตาราง one มันก็จะลากเส้นให้แบบนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์ one to many คือตาราง event เนี่ยจะเอา ไอ ดี ของตัว category มา พอลากเส้นปุ๊บมันก็จะมี field เพิ่มขึ้นมาให้อัตโนมัติ แบบนี้ นอกนี้เราก็สามารถจัดรูปแบบหน้า ตอนนี้มันเป็นแนวกระดาษแนวตั้ง เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น ER แนวนอน ก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ Page Setup เปลี่ยนเป็นแนวนอน เวลาเคลื่อนย้ายตารางตัวเส้นมันก็จะติดกับตารางตลอด ส่วนตารางตัวอื่นเราก็ลากเส้นเราทำ ER ก็ลากเส้นให้ครบตามความสัมพันธ์ สมมุติว่าเสร็จแล้วเราจะเอาตัว ER ที่สร้างไปใช้ ก็มาที่ไฟล์แล้วก็ Export Export ก็สามารถ Export เป็นรูปภาพหรือว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้ สมมติเป็น พี ดี เอฟ นี่ก็ได้ ER ที่เราสร้างมา ก็สำหรับการสร้าง ER ด้วย MySQL Workbench ก็จบแค่นี้นะครับ